กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้อยู่บ้านทุกคนเลยแต่ว่าเมื่อนี้ ลูกชายพยายามพยายามโต้งพยายามมันรอบที่เขาใช้อยู่โฮยเมื่อนั้นนะ แต่ว่าเมื่อนี้หมานแล้วทุกคนเลย ลูกชายพยายามเมื่อเช้านี่เนี่ยขามาฮอดทุกคนนี่ มัน มานปลาฟาทุกคนเลย ง่ายเติมนะทุกคนนะ นี่ทุกคน นี่ทุกคน ปลาฟาง่ายทุกคน ง่ายเติมนะทุกคนนะนี่ โอ้ หลายๆโลเติมแล้วนี่ไหน
บุญไหม
เอาโลมาทำเอาซิ่งมาติดบ้างดู เรียกโลโอ้ปลาคอ ปลาคอปลากดปลาดุกทุกคน โอ้ โอ้หามองขังมาก่อนทุกคนเลย กลับขาดปุดเลยนี่ กลับมือนี่
โอ้มาบุญ
ฮะ ทางเลือดหูมัน
ตั้งโห
โอ้ จับทางหูมันเนาะฉันจะเซ็ตอีละ
เดี๋ยวเออ
โอ้
เออโทษ
แห้ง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  โอ้ โอ้ได้หลายเติบทุกคนปลากด ปลากดใหญ่ก็มีนะทุกคนนะปลาดู กดปลากดทุกคน เฮ้ยหรือเปล่า มีเหรอ
อืม ยังต่ออื้อมาแล้วยัง ยังไหล
นี่ทุกคนปลากดปลากด โอ้ ปลากดทุกคนเลย หลายตัวตัวนี้ปลากดนี่ คุ้มคุ้มคุ้มวะ นี่คน โอ้ย ยังบ่บดเลยทุกคนนะยังอยู่นะ เกาะแยงแยงมัน แม่เราทะละ มันทะละมาบ่ เฮ้ย ปลาฟ้าเนี่ยเอาไปขายนะปลาฟ้า บัว เห็นไหมวะ โอ้หาวิธีการก่อน
ยานในก่อนนะ
ยานนะ
จับมันนะ ตอนนี้เวียนหมดแล้ว คอมันยาวแต่คอมันเออเฮ้ยเวทได้ เออนั้นพอนั้นเดี๋ยวอยู่ยาน ไปแล้วก็
โอ้โห โอ้ คอออกไปแล้วทุกคน เฮ้ยขังปลาก่อน
จับตัวนี้ได้จับหนึ่งพอแล้ว
โอ้มันยื้อมือเชื่อดูได้ งอกเชื่อดูได้ โอ้ต้องหา ต้องหาเองไหมตัวนี้ เต็มแล้ว มีแต่มีแต่ปลาที่รอบทั้งหมดนะทุกคน ตัว ขอสามตัว
ถึงไม่จับยังกัน จับจับล่างเลยครับ เออเจอนั้นแหละ ยันคอมันยาวอะไร มันหวานไม่ใช่
นี่ทุกคน นี่ทุกคน ปลาฝาใหญ่ทุกคนปลาฝาใหญ่ ช่วยแย้งกันมา แย้งตัวนั้นนะเออแย้งนี่ก็ได้เอามาช่วยแย้งกันไปขายเลยนะ